อะไรคือบาป บางครั้งคำว่าบาปทำให้เรารู้สึกเหมือนถูกตัดสิน แต่ความจริงแล้ว พระคัมภีร์พูดถึงบาปไม่ใช่เพื่อทำให้เรารู้สึกแย่ แต่เพื่อพาเรากลับมามองหัวใจของตัวเอง บาปต่อพระเจ้าไม่ใช่แค่การทำผิดกฎ แต่คือการเลือกเดินห่างจากพระองค์ ทั้งที่รู้ว่าใกล้พระองค์แล้วใจเราจะมีชีวิต บาปของเจ้าทั้งหลายได้แยกเจ้าออกจากพระเจ้าของเจ้า อิสยาห์บทที่ 59 ข้อที่ 2 บาปมักเริ่มจากข้างใน จากความคิด ความรู้สึก ความโกรธ ความอิจฉา ความเห็นแก่ตัว แม้ไม่มีใครเห็น แต่พระเจ้าทรงเห็นหัวใจเราเสมอ เพราะว่าทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า โรมบทที่ 3 ข้อที่ 23 การยอมรับว่าตัวเองเคยพลาด ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือจุดเริ่มต้นของการกลับมาใกล้พระเจ้าอีกครั้ง แง่คิด บางครั้ง บาปไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนเลว แต่มันทำให้เราเริ่มห่างจากพระเจ้าอย่างเงียบๆ เรื่องบางเรื่องอาจเล็กน้อยในสายตาคนอื่น แต่ถ้ามันทำให้ใจเราไม่สงบ นั่นอาจเป็นสิ่งที่พระเจ้ากำลังสะกิดเราอยู่ เราอาจชินกับบางอย่าง จนลืมไปว่าใจเราเคยอ่อนโยนกว่านี้ พระเจ้าไม่ได้รอให้เราสมบูรณ์แบบ พระองค์แค่รอให้เราหันกลับมา การกลับใจไม่ใช่การตำหนิตัวเอง แต่คือการเลือกเดินกลับไปหาความรัก ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม จะทรงยกโทษบาปของเรา 1 ยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 9 อาเมน
ความรัก หัวใจของพระเจ้า เมื่อพูดถึงบาป หลายคนอาจรู้สึกหนักใจ แต่ถ้าเราพูดถึงบาปโดยไม่พูดถึงความรัก เรื่องราวจะไม่สมบูรณ์ เพราะสิ่งที่อยู่ตรงกลางระหว่างบาปกับการกลับมา คือความรักของพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกอย่างยิ่ง จนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อผู้ใดที่เชื่อในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ พระกิตติคุณยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 16 ความรักของพระเจ้าไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเราดี แต่เกิดขึ้นเพราะพระองค์รักก่อน แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เรา คือขณะที่เรายังเป็นคนบาป พระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา จดหมายถึงชาวโรมบทที่ 5 ข้อที่ 8 ความรักนี้ไม่ใช่แค่คำปลอบใจ แต่เป็นความรักที่ลงมือทำ ยอมเจ็บ ยอมเสียสละ เพื่อให้เรามีโอกาสกลับมา พระเจ้าเป็นความรัก และผู้ที่ดำรงอยู่ในความรัก ก็ดำรงอยู่ในพระเจ้า และพระเจ้าทรงดำรงอยู่ในผู้นั้น จดหมายฉบับที่ 1 ของยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 16 ความรักของพระเจ้าไม่ได้ปิดตาไม่เห็นบาป แต่เลือกจะไม่ปล่อยให้เราหลงทางอยู่ลำพัง แง่คิดจากเรื่องความรัก ความรักของพระเจ้าไม่ได้เริ่มเมื่อเราเปลี่ยนแปลง แต่เริ่มตั้งแต่วันที่เรายังสับสน บางครั้งสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่คำสอน แต่คือการรู้ว่าเรายังมีค่าพอที่จะถูกรัก ความรักที่แท้จริงไม่ได้บอกว่าไม่เป็นไรกับทุกอย่าง แต่บอกว่ากลับมาเถอะ พระเจ้าไม่ได้รักเราเพราะเราไม่เคยผิด แต่พระองค์รักเราจนไม่ยอมปล่อยเราไป อาเมน
การอภัย ประตูของการเริ่มต้นใหม่ หลังจากความรักสิ่งที่ตามมาอย่างเงียบๆคือการอภัย การอภัยไม่ใช่การบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่สำคัญ แต่คือการยอมรับว่ามันเจ็บจริง และเลือกไม่ให้ความผิดนั้นเป็นตัวกำหนดชีวิตเราต่อไป ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม จะทรงยกโทษบาปของเรา และชำระเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้น จดหมายฉบับที่ 1 ของยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 9 การอภัยของพระเจ้าไม่ได้เกิดจากการที่เราสมควรได้รับ แต่เกิดจากพระคุณ เพราะว่าพระองค์ทรงเมตตาอย่างยิ่ง ทรงยกโทษความชั่วช้าของเรา และไม่ทรงจดจำบาปของเรา สดุดีบทที่ 103 ข้อที่ 8 ถึง 12 และเมื่อเราได้รับการอภัย พระเยซูก็ทรงชวนเราให้เรียนรู้ที่จะให้อภัยผู้อื่นด้วย เพราะว่าถ้าพวกท่านยกโทษให้แก่ผู้อื่น พระบิดาบนสวรรค์ก็จะทรงยกโทษให้แก่ท่านด้วย พระกิตติคุณมัทธิวบทที่ 6 ข้อที่ 14 แง่คิดจากเรื่องการอภัย การอภัยไม่ได้ทำให้ความเจ็บหายไปทันที แต่มันทำให้หัวใจไม่ต้องแบกมันต่อไป บางครั้งคนที่เราต้องให้อภัยที่สุด อาจเป็นตัวเราเอง การอภัยไม่ใช่การลืม แต่คือการไม่ปล่อยให้ความผิดควบคุมอนาคตของเรา พระเจ้าไม่ได้อภัยเราแบบครึ่งครึ่งกลางๆ แต่ทรงอภัยเพื่อให้เราเริ่มใหม่ได้จริง อาเมน ความหวัง แสงที่ยังไม่ดับ เมื่อมีการอภัย สิ่งที่ค่อยๆเกิดขึ้นในใจ คือความหวัง ความหวังไม่ใช่การบอกว่าทุกอย่างจะง่ายขึ้นทันที แต่คือการรู้ว่าเราจะไม่ต้องเดินลำพังอีกต่อไป เพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ มิใช่เพื่อร้าย เพื่อให้เจ้าได้อนาคตและความหวัง หนังสือเยเรมีย์บทที่ 29 ข้อที่ 11 ความหวังในพระเจ้าไม่ใช่ความรู้สึกชั่วคราว แต่เป็นการยึดมั่นว่า แม้วันนี้ยังไม่เห็นทาง พระเจ้าก็ยังทรงนำอยู่ ความหวังนี้เราเป็นเหมือนสมอของจิตใจที่มั่นคงและแน่นอน จดหมายถึงชาวฮีบรู บทที่ 6 ข้อที่ 19 และความหวังนี้ไม่ทำให้เราผิดหวัง ความหวังไม่ทำให้เราต้องอับใช้ เพราะความรักของพระเจ้าได้เทลงมาในใจของเราแล้ว จดหมายถึงชาวโรม บทที่ 5 ข้อที่ 5 แง่คิดจากเรื่องความหวัง ความหวังไม่ได้เกิดจากสถานการณ์ที่ดี แต่เกิดจากการรู้ว่าพระเจ้ายังอยู่กับเรา บางวันเราอาจยังอ่อนแรง แต่ความหวังช่วยให้เราลุกขึ้นอีกครั้ง ความหวังไม่ได้ลบอดีต แต่ทำให้อดีตไม่อาจกำหนดอนาคต การเริ่มใหม่อาจไม่ง่าย แต่ก็ไม่เกินกำลังพระคุณ อาเมน